สวัสดีค่ะทุกท่าน ก็เจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ เรื่องที่ตอมอยากจะแชร์นะคะ ก็อยากจะแชร์เรื่องที่ว่า เมื่อก่อนเนาะตอนที่เราเป็นคริสเตียนเด็กน้อยอยู่อะค่ะ มีคนมาบอกเราว่า เนี่ยพระเจ้าบอกฉันให้มาบอกเธออะไรเงี้ยนะคะโอ้โห ท่านเคยเจอคนที่มาบอกกับท่านอย่างนี้บ้างไหมคะพระเจ้าบอกฉันว่าให้มาบอกเธอแบบนี้แบบนี้นะคะ แล้วท่านรู้สึกยังไงมั่งคะเวลามีคนมาพูดอย่างเงี้ยโดยเฉพาะคริสเตียนเหล่านี้คือเขาเป็นคริสเตียนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราเป็นคริสเตียนที่เป็นคริสเตียนมาก่อนเราอย่างเงี้ยเวลาเราฟังเขาแล้วเรารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยนะคะ อย่างตัวเองเนาะแชร์ตัวเองก็จะรู้สึกถ้าสมัยก่อนเนาะตอนที่เราเป็นคริสเตียนเด็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราไม่ได้เราสิ่งเวลาเราเจอคริสเตียนที่เขาแบบว่าเขาเดินกับพระเจ้ามาก่อนเราแล้วเรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขามาพูดแบบเนี้ย เราก็จะกลัวค่ะ คนที่มาพูดแบบนี้ก็คือจะเป็นคนที่รู้เรื่องชีวิตเราคือแบบอาจจะพอรู้ชีวิตเราบ้างแต่ว่าไม่ได้รู้ทั้งหมดอะเนาะก็อาจจะเห็นว่าชีวิตเราบางอย่างอย่างเงี้ยที่เราอาจจะยังไม่ได้เดินกับพระเจ้าเข้มแข็งอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะไปแบบว่า อาจจะทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องหรือเขาอยากจะบอกเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เขาไม่กล้าเขาก็แต่เขาดันไปใช้บอกว่าพระเจ้าบอกฉันให้มาบอกเธอว่าอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดความกลัวขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะสมัยก่อนก็จะรู้สึกถ้าเป็น ก่อนเมื่อก่อนนู้นนะคะก็กลัวก็มองกลับไปว่าทำไมเราถึงกลัวอย่างเงี้ยค่ะเพราะณวันนี้นะแต่ตอนนั้นน่ะไม่รู้หรอกคือก็คือกลัวอย่างกลัวน่ะแบบว่า เราทำผิดอะไรเงี้ยรู้สึกกลัวอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอวันนี้พอเราผ่านจุดนั้นมาแล้วก็ได้มองย้อนกลับไปว่า ทำไมเราถึงกลัวเนาะแต่ว่าความกลัวเนี่ยมันก็เกิดจากการที่เราไม่รู้ใช่ไหมคะคือเราไม่รู้เราไม่เคยรู้จักพระเจ้าเราไม่ได้เดินกับพระองค์เราไม่ได้คุยกับพระองค์โดยตรงอย่างเงี้ยค่ะพอเขามาพูดอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเขาเป็นตัวแทนของพระเจ้ามาบอกเราแล้วสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราติดขัดอยู่ในตอนนั้นแหละนะคะ <laughs> ก็เกิดความกลัวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่เราเกิดความกลัวแบบนั้นน่ะมันไม่ได้ทำให้เราเติบโตในมุมมองของตอมคือมันทำให้เราฟ้องผิดแล้วก็ยิ่งจะหนีห่างจากพระเจ้าเพราะเรากลัวอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราอะไม่ได้สมบูรณ์ก็จุดที่เขามาคอนฟอร์มมันก็จะเป็นจุดที่แบบว่าเราอ่อนแออยู่อะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบว่าตัวเราเองอะเนาะเราก็ตอนนั้นเราก็ capable แค่นั้นเรารู้จักพระเจ้าแค่นั้นเราก็ capable แค่นั้นเราทำได้แค่นั้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ณวันนี้ถ้ามองย้อนกลับไปก็จะบอกถ้ามีใครมาพูดกับตัวเองอย่างนี้ว่าแบบเอ้ยพระเจ้าบอกให้ฉันมาพูดกับเธอว่าดึดๆๆในจุดที่เราก็ยังติดอยู่นี่แหละอะไรเงี้ยก็จะบอกกับเขาไปว่าฉันก็รู้จักพระเจ้าเหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดพระเจ้าอยากบอกกับฉันเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปถามพระองค์เองแล้วกันนะก็คงไม่รู้สึกอะไรแล้วอะไรเงี้ยนะคะเพราะในความรู้สึกแต่ต่อมาตอมองว่า คืออยู่ๆเราการที่เราอ่ะ อ้างถึงพระเจ้าโดยที่แบบว่าตอมไม่รู้นะอันนี้เอาตามความคิดเห็นตัวเองคือเขาอาจจะพระเจ้าบอกกับเขาอย่างนั้นจริงๆก็ได้อะไรเงี้ยแต่ตอมเชื่อว่าเราทุกคนมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้านะคะพระเจ้าก็พูดกับเราเองได้แล้วอีกอย่างการที่เขามาบอกแล้วถ้าบอกในมุมที่มันฟ้องผิดหรือในมุมที่มันทำให้เราไม่ได้เติบโตให้เกิดความกลัวเนี่ยตอมว่ามันไม่ใช่ทางของพระเจ้าเนาะเพราะพระเจ้าเราเนี่ยไม่ได้มาสร้างความกลัวหรือว่ากดดันเราหรือว่าแบบอะไรเราอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่ตอมเคยคุยเสมอว่าชีวิตแต่ละคนเนี่ยจุดที่เดินกับพระเจ้ามันต่างกันเนาะคือเลเวลมันต่างกันคนที่เสาะแสวงหาพระเจ้าเยอะเติบโตเยอะอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็อีกเลเวลนึงอย่างเงี้ยแม้กระทั่งคนที่เขาเติบโตบางในพระเจ้ามันก็ยังมีบางมุมที่แบบเขาอาจจะมียังไม่ได้เจอแบบไม่ได้โตเข้มแข็งมากมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันก็เป็นเรื่องระหว่างเรากับพระเจ้าแต่ว่าการที่จุดประสงค์ที่เรารู้ว่าคนนี้ติดขัดอยู่ตรงไหนตรงไหนหรือเขามีชีวิตที่แบบอ่อนแอในมุมของพระเจ้ามุมไหนอะแต่ว่าเราเอาวิธีการพูดมาบอกว่าพระเจ้าบอกฉันให้มาบอกเธออย่างงู้นอย่างนี้นะคะตอนว่ามัน ตอนไม่เชื่อว่าแบบว่ามันคือเป็นทางที่จะทำให้เราเติบโตในพระเจ้าอะค่ะมันเป็นทางที่ทำให้เรารู้สึกฟ้องผิดแล้วกลัวแล้วก็หนีไปซะมากกว่ามันก็ไม่ได้เกิดผลอะไรใช่ไหมคะคือพระเจ้าเองอะพระเจ้าก็คุยกับเราพระเจ้าก็บอกเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรารู้จักพระเจ้าเรายึดติดกับพระเจ้าเราก็ไม่จำพระเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องไปพูดผ่านคนอื่นมาที่เราแต่ถามว่าเวลาที่พระเจ้าแต่เราไม่ได้บอกว่าพระเจ้าไม่พูดผ่านพี่น้องหรือว่าคนอื่นเลยนะคะ พูดแต่เราจะรู้สึกเองได้ค่ะคือแบบท่านเคยไหมที่แบบว่า ฟังเนี่ยคน ฟัง pastor ฟังเพื่อนฟังใครก็ได้เขาพูดพูดไปเนี่ยเขาไม่ได้หมายถึงเราเลยเขาไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเราเลยแต่เราฟังฟังฟังแล้วแบบจึ๊กโดนที่หัวใจเราอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าเนี่ยพระเจ้าคุยด้วยเนี่ยค่ะเวลาพระเจ้าใช้เนี่ยพระเจ้าใช้ในลักษณะอย่างนี้เพราะพระเจ้าไม่ได้ให้ใครมนุษย์คนไหนในโลกนี้เป็นพระเจ้านะคะไม่ใช่พระเจ้าจะใช้ต้องมองว่าที่เวลาพระเจ้าใช้อ่ะคือพระเจ้าใช้โดยที่คนที่พระเจ้าใช้อ่ะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าพระเจ้ากำลังใช้ให้พูดกับคนนี้อยู่มันเป็นเรื่องระหว่างคนนั้นกับพระเจ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้คนที่พูดเลยเพราะอะไรอ่ะคือทุกคนจะได้รู้ว่าเราทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันหมดนะคะไม่มีใครที่จะเป็นพระเจ้าในชีวิตของคนอื่นพระเจ้าของเราเนี่ยมีแค่พระองค์เดียวนะคะคือพระเจ้าเรามีแค่ คนเดียวที่เป็นเจ้าของชีวิตของเราทุกคนอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ว่าจะคนอื่นจะมาเป็นพระเจ้าในชีวิตของเพื่อนมนุษย์อีกคนนึงอันนี้มันไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยนะคะตอมก็เลยมองว่าเวลาพระเจ้าใช้เนี่ยก็เพื่อที่จะไม่ให้ใครมาโอ้อวดได้ว่ามีอะไรเหนือกับใครอย่างเงี้ยฉะนั้นพระเจ้าจะใช้โดยที่คนที่ถูกพระเจ้าใช้อยู่ในขณะนั้นน่ะก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเวลาเขาพูดไปเขาไม่ได้เจาะจงว่าจะไปหาใครแต่เขาพูดตามที่พระเจ้าให้เขาพูดพูดพูดแล้วคนที่รับบางคนก็ไปจึ๊กเข้าหัวใจตัวเองแล้วก็นั่นคือเขาจะรู้ได้เองโดยอัตโนมัติเลยว่าพระเจ้ากำลังสื่อสารกับเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ชีวิตตอมก็เป็นนะคะบางอย่างเนี่ยบางที ตอมได้ยินคือบางทีเราเนาะในชีวิตเราหนึ่งวันอย่างเงี้ย เราฟังเรามีอะไรข่าวสารเข้ามาในชีวิตเราฟังเรื่องนู้นเรื่องนี้มีคำพูดเข้ามาในหัวเราเป็นหมื่นแสนล้านคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันจะมีบางอย่างที่เราจำได้มันอยู่ในหัวใจเราอย่างเงี้ยถ้าเป็นตอมตอมก็จะคิดแล้วเฮ้ยพระเจ้าทำไมคำนี้ พระองค์ให้ติดอยู่ในหัวใจลูกอะทำไมมันไม่หายไปอย่างเงี้ยตอมจะเอาตรงเนี้ยไปถามพระเจ้าแล้วค่ะว่าเฮ้ยพระเจ้าพระองค์จะพูดกับลูกเรื่องนี้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพยายามแบบถามพระองค์ให้พระองค์เปิดเผยให้ว่าพระองค์ต้องการที่จะบอกอะไรกับเราอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่คำพูดล้านคำที่คนรับพูดกับเราเนี่ยคือเรารับเข้ามาทุกคำมันไม่ใช่ตอมเชื่อว่าในแต่ละวันนะคะมันจะมีบางอย่างในชีวิตเราที่เราแบบรู้สึกว่าเอ้ยอะไรนะอะไรนะอย่างเงี้ย ถ้าเราไวกับมันนะคะแล้วเราแบบว่าเอ้ยตรงนี้มันยังไงเนี่ยพระเจ้าจะบอกอะไรแล้วเราไปบอกพระเจ้าว่าแบบพระเจ้าทำไมคำพูดตรงนี้มันติดอยู่เนี่ยพระเจ้าจะพูดอะไรกับลูกหรือพระเจ้าจะทำงานอะไรตรงไหนอย่างเงี้ยตอมมั่นใจนะคะว่าถ้าเราเสาะแสวงหาพระเจ้าแบบนี้เราจะเติบโตมากอันนี้เอาตามประสบการณ์ของตัวเองที่ตัวเองเดินกับพระเจ้านะคะโดยเฉพาะช่วงที่แบบเจอความยากลำบากหรือมีอะไรบางอย่างที่มันหรือเวลามีใครอะไรเข้ามาในชีวิตแล้วเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยตรงเนี้ยทำไมมันแบบบางสิ่งบางอย่างอ่ะคือมันไม่โอเคอะอะไรเงี้ยแต่ว่าในขณะเดียวกันบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่แบบมันไม่โอเคก็จริงแต่เหมือนพระเจ้าจะขัดเกลาเราเพราะตรงเนี้ยเราก็เป็นจุดที่มันแบบอ่อนแออยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปคุยกับพระเจ้าอย่างเงี้ยค่ะไปบอกกับพระเจ้าไปคุยกับพระเจ้าแต่ตอมเชื่ออย่างนึงว่าเรื่องราวของพระเจ้าเราอะค่ะทางของพระเจ้าเราอะคือไม่ใช่ทางที่เป็นแบบลักษณะฟ้องผิดหรือว่ากดดันเราหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยคือพระเจ้าจะสื่อสารกับเราด้วยความรักอะค่ะถ้าคนคนนึงที่รู้เรื่องราวชีวิตเราอะค่ะแล้วรู้ว่าจุดเนี้ยเรายังไม่เข้มแข็งอย่างเงี้ยแล้วไปมาบอกกับเราว่าพระเจ้าบอกให้ฉันมาบอกเธอว่าเธอไม่ควรทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยต่อมองว่าแบบ เราก็มีพระเจ้าเนาะเราตอบกับพระเจ้าดีไหมว่าแบบพระเจ้า ลูกก็รู้จักพระองค์อ่ะ แล้วลูกไม่รู้สึกว่าคำพูดของเขามันทำให้ลูกฟ้องผิดอ่ะลูกก็เลยไม่อยากจะรับฟังพระเจ้าพูดกับลูกหน่อยได้ไหมเพราะทางของพระองค์ไม่ใช่ทางฟ้องผิดไม่ได้ทางที่ทำให้ลูกกลัวแล้วหนีกับพระองค์ไปแต่ความรักของพระองค์คือทำให้ลูกเข้ามาหาพระองค์ยิ่งใกล้กับพระองค์ยิ่งใกล้กับพระองค์อย่างเงี้ยลูกอยากได้ทางแบบนั้นนะคะทางที่แบบว่าให้ลูกเข้ามาหาพระองค์ใกล้ชิดใกล้ชิดด้วยความรักให้ความรักดึงดูดลูกเข้ามาแต่ถ้าเกิดการพูดแบบนี้มันฟ้องผิดแล้วทำให้ลูกเดินห่างจากพระเจ้าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ทางของพระเจ้าการฟ้องผิดเป็นทางของมารนะคะเป็นวิธีการที่มารใช้ให้เราอ่ะบอกว่าอุ๊ยฉันไม่ดีฉันไม่คู่ควรกับความรักของพระเจ้าดูสิเธอเนี่ยผิดกับพระเจ้าดูสิเธอทำไม่ได้ตามที่พระเจ้าต้องการพระเจ้าบอกอย่างนี้แต่เธอทำแบบนี้อีกแล้วเธอผิดอีกแล้วอย่างเงี้ยพระเจ้าไม่รักเธอหรอกเธอไม่คู่ควรที่จะได้ความรักของพระเจ้าถ้าเป็นในทางแบบนี้ การฟ้องผิดแบบเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของพระเจ้า แต่พระเจ้าเราบอกว่าพระเจ้ารักเรารักเราตรงที่เราเป็นเราพระเจ้ารู้ว่าเราอ่ะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องต่อสู้พระเจ้าจะช่วยเหลือเราแต่ให้เรามาหาพระองค์แต่สิ่งหนึ่งในการที่จะมาหาพระเจ้าและสำคัญมากคือการกลับใจท่านต้องกลับใจท่านลองดูเรื่องราวของลูกชายเนาะที่ว่ามีลูกชายที่ว่าขอแบ่งสมบัติพ่อไปอะค่ะแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้แบบโอ้โหแบบไปใช้ชีวิตทั้งผู้หญิงทั้งปาร์ตี้มั่วจนเงินหมดสุดท้ายต้องไปทำงานแบบว่าอยู่ในคอกหมูอะไรเงี้ยกินอาหารแบบแทบจะกินอาหารเดียวกับหมูอยู่แล้วก็นึกได้ว่าพ่อของตัวเองเนี่ยแม้กระทั่งคนงานที่อยู่กับพ่อของตัวเองเนี่ยยังกินดีกว่านี้เลยก็เลยกลับใจแล้วก็มาหาพ่อแล้วมาเนี่ยไม่ได้มาคาดหวังว่าจะมาเอาอะไรจากพ่อเลยนะแค่มาบอกว่า มาเป็นแบบว่ามาเป็นทาสมาเป็นคนงานให้กับพ่อก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ต้องมาเป็นลูกแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนคือเขากลับใจเวลาเขากลับมาเนี่ยเห็นไหมคะพ่อไม่ได้ถามอะไรเลยยังไงอะไรพ่อแบบโอ้แบบ อ้อมแขนเปิดอ้อมแขนความรักแบบว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือเรื่องราวของพระเจ้าเราแต่ท่านต้องกลับใจ กลับใจรู้ว่านี่คือบาปที่มันทำลายแล้วมันทำให้เราห่างไกลจากพระเจ้ามาหาพระองค์มาบอกพระองค์ว่าลูกก็เนี่ยเป็นบาปตรงนี้ทำไมมันเป็นอยู่อย่างนี้อันนี้มันต้องต่อสู้นะคะตอมบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเนาะเพราะว่าคนเราอ่ะพอตัวเราเองอ่ะคือพระเจ้าเราสูงส่งมากพระเจ้าเราโฮลี่พอเรารู้สึกว่าเราแบบว่าเราไม่ได้มาตรฐานของพระองค์เราก็จะรู้สึกผิดอะค่ะเราก็จะแบบว่าเราไม่แต่เราต้องฝ่าตรงนั้นไปให้ได้อย่ามองพระเจ้าเหมือนมนุษย์อันนั้นมันคือเราถ้าเราเนี่ยหมายความว่าถ้าใครไม่ดีกับเราหรือใครไม่เราไม่เอาละเราไม่สู้เราไม่สนใจแต่นั่นคือเราเป็นมนุษย์แต่พระบิดาเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะพระเจ้าเรายิ่งใหญ่กว่านั้นพระเจ้าเรารักเราทั้งขณะที่เราไม่สมบูรณ์นี่แหละ แต่เราต้องมาหาพระองค์และกลับใจแล้วบอกให้พระองค์ชำระล้างเราช่วยเหลือเราเปลี่ยนแปลงเราแล้วทีละนิดทีละนิดเราจะค่อยๆเปลี่ยนไม่ใช่ว่าบาปนั้นท่านจะไม่กลับไปอีกนะอันนี้ตอมอยากหนุนใจนะคะ ท่านอาจจะมีบ้างที่กลับล้มไปอีกแต่มันก็ไม่ใช่ว่าท่านล้มอยู่ตลอดเวลาไม่เปลี่ยนแปลงสักทีอย่างเงี้ยมันก็เท่ากับว่าท่านพูดแต่ปากแต่ท่านเราไม่กลับใจมันก็ไม่ใช่นะอันนี้เราก็ต้องแบบว่าเราก็ต้องสำรวจหัวใจตัวเราด้วยเนาะคือแต่ว่าพระเจ้าก็ยังรอเราอยู่นะพระเจ้าไม่ได้ผลักไสไล่ส่งเราไปไหนแต่ว่าเรื่องราวของพระเจ้ามันจะเป็นจริงในชีวิตเราได้เนี่ยการกลับใจมันต้องเกิดแล้วในส่วนที่เราต้องทำเราต้องลงมือทำแล้วส่วนที่เราทำไม่ได้พระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเรานะคะทางของพระเจ้ามันเป็นแบบนี้ฉะนั้นนะคะเวลามีใครแบบว่ามาบอกว่าเอ้ยพระเจ้ามาบอกฉันให้บอกเธออย่างงู้นอย่างนี้นะคะก็อยากหนุนใจพี่น้องเนาะว่าพระเจ้ารักท่านนะคะถ้าการมาพูดของเขามันเป็นการฟ้องผิดหรือทำให้ท่านรู้สึกต้องหนีห่างจากพระเจ้าเนี่ยก็ท่านก็กลับไปหาพระเจ้าแล้วคุยกับพระเจ้าเพราะทางของพระเจ้าไม่ใช่แบบนั้นพระเจ้าเราเปลี่ยนด้วยความรักเนาะพระเจ้าเรารักเรามากนะคะพระองค์อยากช่วยเหลือเราอยากให้เราพ้นจากบาปเหล่านี้อยากช่วยเรา แต่ส่วนที่เราต้องทำเราก็คือต้องกลับใจแล้วไปหาพระองค์ พระองค์จะดูที่หัวใจเรา ถ้าหัวใจเราตั้งใจอยากทำบางทีเราอาจจะมีล้มบ้างไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย พระองค์จะรอคอยเราจะประคับประคองเรา แต่ในขณะเดียวกันพระองค์ก็จะทดสอบเราไปในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ เราก็ต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ช่วยเหลือเราตลอดการเดินทางนะคะ อยากหนุนใจนะคะพี่น้อง เรื่องของพระเจ้าเราอาจจะเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ใช่อาจจะค่ะ มันเป็นทางที่ยากจริงๆ ถึงต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเรา แต่ถ้าเกิดเราเดินผ่านมันไปแล้วหรืออะไรเงี้ยค่ะ สันติสุขที่พระเจ้าสัญญาว่า สันติสุขที่เราให้ท่านเนี่ยไม่เหมือนโลกนี้ให้เนี่ย อยากให้พี่น้องทุกท่านได้มีประสบการณ์กับตรงนี้เนาะ ว่ามันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆ มันไม่มีอะไรมาทดแทนได้ เงินทองซื้อไม่ได้นะคะ สิ่งที่พระเจ้าเรามีมันยิ่งใหญ่มากๆจริงๆนะคะ ยังไงวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ